สวัสดีครับผมพี่น้องครับพบกับเราช่องพลายบุญส่งน้องธันวานะครับ ครับวันนี้ครับ มาครับมีแขกรับเชิญนะครับผม ของซุ้มพายสิริมงคลพายโคกครับ หัวมายังครับผม หลังจากที่ ควาญอ๊อดครับ ไปฉีดวัคซีนมาครับ อาการกะสิเมื่อยล้าครับผม นี่ครับ นอนแล้วครับผม หลังจากฉีดวัคซีนมาได้ประมาณบ่ถึงชั่วโมงครับพี่น้อง เหตุการณ์ที่เราบ่คิด <laughs> ก็เกิดขึ้นกับควาญอ๊อดครับ
ครับสวัสดีครับซีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับผม
เออ ไปทางไหนเนาะครับวันนี้ครับ
ลงปลาลงปลา
อ๋อลงปลา
นี่สิมาจ้างบุญส่งไปแฮงานนี่
นี่ชื่อ
อ๋อครับผม มาจ้างส่งว่างอยู่ครับผม
ว่างบ่
แหงานอีหยังเนาะครับ
แฮงานอีหยังไอ้ไอ้แก้มบุ๋มบวชชีนี่ไง
อ๋อให้แก้มบุญห่มขาวนี่บ่ครับ
เออผมค่ะ
<laughs>
ที่สามสิบสองวันที่สาม
อ๋อสามสิบสองนะครับเนาะ
เราเราเห็นเราเห็นวันนึงกูสุกเราเราเราอันนี้ตามมาอยู่ตัว
ผู้ใดครับ
กูสุก
ผู้สกไผพี่
กูสุกก็ประกาศหานี่ว่าไปขีดยานี่นะเขามาว่ากันเลือดสองสามเข็มนี่
อ๋อ เฮ้ย
อันนั้นนำหาอยู่ตัว
หืมนำหาผู้ใด
นี่
เพิ่นออดครับพี่น้อง
เอตตาครับเอตตาเข็มสองครับ
อ๋อไปฉีดไปฉีดมาแล้วบ่ครับนี่
อ่าเรียบร้อยแล้วครับ
อืมครับผม
หลักหลักฐานครับ
เราอาการเป็นไงแน่ครับ
ฮะยังมูเลยนี่ เป็นยังไงนี่จะสมูจะกิจาแล้วนี่
อ๋อ <laughs> ไอ้ได้เข็มที่สองแล้วบ่ครับนี่
นี่เข็มสองแล้ว
อ๋อครับผม
คิดไปคิดไป มันคิดยังไง
มีอาการแบบเมื่อยล้าหรือว่าจั่งใดบ่ครับ
ยังบ่มีนี่นี่
ยังบ่ทันมีบ่ครับ อ๋อ
เจ็บน้อยๆ
ครับ เจ็บเจ็บน้อยๆบ่ครับ
แม่นแม่นโอเคเล็กท่านไปฉีดเลย
โอ้ นี่ครับผมพี่น้องครับ เบิ่งครับ
ฉีดใส่คุดมันสิบินได้บ่บัดนี้
อ๋อครับ มันนกปีกหักแล้วบ่นี่
ฉีด แม่น
<laughs> ฉีดใส่หัวนก <laughs>
ถนัดถนัดถนัดทางซ้ายฉีดทางขวา
โอ้ให้เขาให้เขาฉีดทางคอให้
ทางบ่ถนัด
อ๋อให้เขาฉีดทางบ่ถนัดให้ แต่ว่าอาการก็ยังบ่บ่เป็นหยังเนาะพี่เนาะ
บัว
อ๋อครับคันเป็นหยังก็โทรมาเด้อสิพาไปโรงพยาบาล
อืม
ย้านไปบ่ทันนี่ <laughs>
โอเคเล็ก
เจ้าก็ไปฉี่กันตัน
ไป
เอ่อผมผมย้านสักครับ <laughs> บ่ได้ย้านแต่ย้านวัคซีนก็ได้ย้านเจ้าของเจ้าของนี่นะ ผมย้านเข็มครับ
โอ้ย สร้างบยานแต่ยานเข็ม
เออย้านแรงครับเข็มนี่ครับ
โอ้ยตายตาย
มาตะเกเล็กบ่เห็นตะเกเล็ก
อ๋อครับพี่เพิ่น
ได้สร้างแล้วผู้บ่ได้สร้างใหม่มาเบิ่งสร้างใหม่นะว่ามันงามมันงามนะ
บ่ทันได้ สร้างใหม่
มาจากคำชะโนดนี่
อ๋อครับพุ่นเพิ่นเอาล่ามไว้ทางในครับ
บ่ได้เลี้ยงนะ
ก็ลูกพี่เพิ่นเลี้ยงคือเก่าครับ เป็นไพลอิหยังของเพิ่น
คันมี
ไปลง
เออ คำมีครับ คำมี ควาญเพิ่นก็คำกรครับ
เออเจ้าของเราไปใส่ไปบวช
เจ้าของเพิ่นไปบวชครับ
แก้บน
ครับ พอดีเพิ่น อั่น สละทางโลกเพิ่นก็สิไปนี่นะทางธรรมนะครับผม
เราไปปรึกษาลูกลูกหลานเราไปใส่หมด
ลูกหลานผมก็บ่ทันรู้ข้อมูลเพิ่นคือกันครับพี่
เราย่ำได้คอนเตยศิสละทางลูกทางธรรมพอเถอะ
อีกคันสามสิบปีคันบ่ได้เมียก็คือสละทางโลกแล้ว <laughs> ผมก็สิบวชเอาร่มกาสาวพัสตร์เป็นยึดเหนี่ยวจิตใจผมล่ะครับ
โอ้มันสิอยู่หอสามสิบอยู่ติ
ครับ
ฮะ
ก็ภาวนาให้อยู่ฮอดสามสิบ
ไปถามมึงมันคือวงอย่างไรมันเวียนหัวดิ
โอ้ ขวัญเมืองบ่ครับขวัญเมืองเพิ่นเป็นจั่งซั้นล่ะครับผม
มันคือวนวนหมุนอย่างไร เออ
นี่ครับควาญอ๊อดเพิ่นถามว่าขวัญเมืองเป็นหยังคือ คือเป็นจั่งซี้เนาะครับเนาะ
เออมันมันมันเวียนหัวไป เออเออ
อ๋อ
หมุนไป
เออ อู้ สั่งช้างได้อีก หมุนไป
เออหมุนหมุนหมุน
พู้นล่ะ
หมุนโยกก็โยกหมุน หมุนไป
<laughs> เออ เบิ่งครับผมพี่น้องครับ ควาญอ๊อดนี่เก่งแรงครับ บอกให้ขวัญเมืองหมุนหัวก็ได้ครับผม
หมุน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  เออหมุน
เออ แน่นอนแน่นอนแน่นอน
เอาหมุน
ได้ยังกินข้าวมื้อนี้
มื้อนี้ได้ พอดี ได้ทอดปลาทูกับปิ้งหมูครับ มื้อนี้กินอาหารอีสานเบาะจักหน่อยครับผม
โอ้เมื่อวานคือสิแซ่บเนาะสุกี้ไหมสุกี้
อ๋อ สุกี้แซ่บอยู่ครับผม
สุกี้เนื้อยัง
สุกี้เนื้อรวมครับ
แม่นบ่เนื้อว่าเนื้อนั่นนั่นเด้อ
<laughs> สุกี้
โอ้ย
เนื้อรวม
เจ้าคือนางงามแต่ตอนกินข้าวไหม
โอ้ย
ไอ้ มันเป็นการนั่ง อั่น อันนี้ไหมครับ แต่ว่าคันเอาจริงจริงเป้า อั่น <laughs> เป้ากางเกงแตก
เอ
<laughs> บ่กล้านั่งยะนะ
อ
<laughs> บ่ได้มีหยังดอก เป้ากางเกงแตก
เพราะว่าคือหูนางงามแท้บ่ฮู้ว่าเป่ากางเกงขาดโอ้ยตายตายเอาทิมยังกางเกงนั่นหรือว่าเก็บไว้
ครับ ยังครับ เอาไว้แต่เก็บไว้แต่หอบหญ้าอย่างเดียวครับตอนนั้นครับ
โอ้ ยเนาะเจ้านี่ก็เนาะ ว่าหาแม่บ้านให้มาเย็บให้
โอ้ย ครับ อืม ยากอยู่ครับตอนนี้ครับ
มันยังบ่ทันเกิดติ
ครับผม แม่บ้านยังบ่ทันได้อันนี้อยู่ครับ เพิ่นเป็น จักเพิ่นสิมาเกิดง่ายบ่บุ
ว่าวันนี้ว่าโมยจะพาไปหาเห็ดเดี๋ยวป่ะป่ะ
เออ ไปหาเห็ดทางใดครับ
หาเห็ดแถว ว่าเห็ดปวกหลายเห็ดปวกแดงไหม
อ๋อ
บ่มีเวียกไปหาเห็ดปวกไว้ต้มนี่
อืม พี่น้องนอนนี่แหละครับ ลุกขึ้นมาแล้วก็นอนนี่แหละครับผม ผมว่าอาการนี่เริ่มสิหนักแล้วเด้อครับนี่ครับ
เวียกอะไรแล้วไปเฮ็ดเวียกกันแล้วชิดไปเฮ็ดเวียกว่าไปยกของตาก็ได้กินยาบ่
อ๋อ เขาบ่ให้เฮ็ดงานบ่พี่
เออก็ว่าไปให้ยกของ
อ๋อ ครับ
มันคือได้ กินยาบ่สั่ง
เนาะ
เออ
เฮ็ดบาปเนาะพี่เนาะ
เป็นบาปให้
โอ้
ฉีดแล้วบ่ให้เฮ็ดงานบัดนี้แหมตายตั่วเนาะ
สร้างกับเข็มเจ้าเจ้าย้านอิหยังแรงกว่านี้
อืมย้านเข็มครับ <laughs> มันก็ขี่รถมาก็หัวแตกก็บ่อยากไปหยิบญ้อนว่าย้านเข็ม
<laughs> ย้าน
<laughs>
อย่าไปแนมเวลาฉีดบ่ได้แนมเนี่ยยานกันบ่ได้แนม
โอ้ ย
คันเขาฉีดยาสลบให้ของสิไปฉีดให้เขาอยู่
โอ้ย
หมดหมดกัดเจ็บป่วย
ฉีดยาสลบก็คือเก่าตัวสิไปฉีดเฮ็ดหยังกะเทินเลยฉีดยาสลบแล้วก็ฉีดยาไอ้
อย่าชา
โควิดเลยล่ะเนาะ
ครับฉีดยาชาแล้วก็จั่งฉีดยาโควิดเข้าไปเลย
อย่าไปแนมเข็มยานแนมแล้วมันยานตัว
โอ้ยไปก็เจ็บสองเทื่อพุ่นเลย
ไอ้ ฉีดแล้วก็แล้ว
อันนี้พี่พี่พี่ก็ฉีดบ่ครับ
ฉีด
อันนี้คือเข็มที่สองแล้วบ่พี่
แม่น
อ๋อเพิ่นว่าเพิ่นได้ฉีดเข็มสองเนาะพอดีผมก็ยังบ่ทันได้ฉีดจักเข็มเลยครับ
เจ้าบ่ ฉีดเจ้าจะไปบ้านข้อยเด้อบัดนี้
เป็นหยังครับ
ฉีดบวก
โอ้เจ้าติดโควิดหรือบ่ติดเนาะมันข้อยฉีดแล้วเนาะ
อ๋อ ครับ
ฮะ
ผม โอ้ผมสิติดอยู่บ่ครับพี่
ฉีดอันนั้น
หึ
ฉีดไปฉีดนั่น
ฉีดหยัง
ฉีดไปก่อน
<laughs>
เราฉีดมาได้ไงไหม
ฉีดยัดเข้าดังเลยนะพี่เนาะ <laughs>
เออ เข็มเข็มแรกฉีดไปก่อนฉีดสอง
โอ้พี่น้องครับ ก็นอนบอกว่าให้ฉีดใบก่อนเลยครับ
มาได้ไงแห้งครับโควิดมาใกล้แล้ว
ฮะ อืม
ทองคำโหกินหยาด
แม่นบ่ ครับทองคำเพิ่น
แต่พอเราไปได้มันมาหาแล้วหายหมด
เจ้าของเพิ่น บ่อยู่ครับมื้อนี้ครับ มีพี่อ๊อดมามีธุระแบบใดครับพี่มีธุระแนวใดน้ออ๋อมาดิว่ามันสิเอาเงินมาให้กู้นะครับผมคันกู้ก็สิเซ็นสัญญากู้เดี๋ยวนี้นะ
ฮะ มาเล่นซื้อ เอาตัวได้กูนี่
อืม จักแหล้วเนาะเขาว่าบบ้านจินดาเขาว่าคนอ๊อดมีเงินปล่อยเงินดอกเงินหยังพู้นเดะเขาว่า
นี่เจ้าบ่ยอมไปฉีดวัคซีน เจ้าเข้าธนาคารก็บ่ได้เข้าห้างก็บ่ได้
อ๋อ ครับ
คือว่ามื้อใดธนาคารเขาแจกเงินให้ประชาชนให้สำหรับคนที่ฉีดวัคซีน
อ๋อผมนี่บ่ได้นำหมู่แม่นบ่ครับ
เออ คนละห้าพันนี่เจ้านี่สละสิทธิ์เลยได้เจ้านี่บ่ได้เลย
อ๋อ คัน
ข้อยได้สองได้หมื่นหนึ่งได้นี่สองคนนี่
โอ้สองคนนี้บ่ดื้อ
เออได้คนละห้าพันสองคนก็หมื่นหนึ่งอะ
เออ
เจ้าสละสิทธิ์เลยเจ้า
<laughs> เออคนฉีดวัคซีนมาแหมคือบ่ร่าเริงแหน่น้อ <laughs>
เวลาเห็นงานหลายลาลาเลย
อั่นเขามียาให้กินนำบ่ครับนั่น
นี่พลา
โอ้ยให้ยาพารามานำอีก
เงิน
อ๋อ
พลาคนเลยเจ๊พลา
นี่ครับพี่น้องครับ เอาโชว์โชว์หน่อยพี่
อ่านนั่นเรื่องนี้
อ่านให้ฟังหน่อยครับผม
เข็มแรกซีเล็ก เข็มสองแอตตาเข็มบวก
นี่นะครับพี่น้องครับ เป็น อันนี้เขาเอิ้นอิหยังนี่ใบอิหยังนี่พี่
ไปให้คำแนะนำ
แบบประเมินอาการที่ไม่พึงประสงค์จากการรับวัคซีนโควิด สิบเก้า นะครับ ควาญอ๊อดนี่หนึ่งวันไม่มีอาการนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีอาการป่วยไข้ปวดหัวเหนื่อย กล้ามเนื้อคลื่นไส้อาเจียนท้องเสียผื่นก็ยังยังไม่มีเห็นปะครับ
บัว
อ๋อ ยังไม่มีนะครับ วันนี้ครับ วันที่หนึ่งผ่านไปครับ ถ้าควาญอ๊อดฉีดแล้วก็ทานยานะครับนี่ครับ เป็นยาสามัญประจำบ้านที่หาได้ทุกร้านค้านะครับ <laughs> เป็นยาพารา <laughs> ยาตัวนี้ให้ควาญอ๊อดกินเลยครับผมอยากทานตอนไหนก็ทานนะครับ
ก็พากันเห็นยังโอ้ยพุทธาหน่อยดิ
โอ้ยสั่งหน่อยเป็นลินบอล
อืม
เจ้าก็บ่ให้บุญส่งเล่นบอลแหน่
โอ้ยอย่าเลยครับ
โอ้มื้อหลังพาไปบ้านแหน่เป็นหยังบุญส่ง
อ๋ออ๋อได้ครับได้ครับผมเดี๋ยววันหลังจะขี่บนส่งไป เล่นนำครับ
นี่ก็ยังมันไกลนะมึง
ไปสอนนักเรียนแหน่ไปสอนแก้มบุ๋มเขียนหนังสือแหน่น่ะ
อ๋อได้ครับ
โอ้ สอนบ่ได้หรอกนักเรียนแก้มบุ๋มนี่เถียงครู
<laughs> เถียงคุณคุยเหรอ
เออเถียงคุณครู
นี่ดิเข็มเลขนี่อยู่ใกล้ๆนี่คิดว่าชื่อไหนนี่
ใช่ครับ <laughs> เดี๋ยวครับเนาะกดออนไปที่ไอ้สีตัวนี้แล้ว
นี่ เออ เข็มเลข
<laughs> เข้มเลยครับ โอ้ยพี่มันไม่ได้เกี่ยวกับผมหรอกนี่เขาสีดปวกหมอดหมดแมลงสาบนี่
เนี่ยค่ะมันอยู่น้ำโตควานเตย
<laughs> ผมเป็นใส่เดือนเลยกินสิ
เข็มเลข เครื่องนี้ก็ซื้อไม่ดินี่
ฮะ
อะไรเครื่องมึง มีปัญญาไหม
เจ็ดเจ็ดพันแปดพันวะ
ฮะ
เจ็ดพันแปดพันวะ
มิตซู
ฮอนด้า
ฮอนด้า เอาของเท่ดิต้น
ครับ โอ้พี่น้องครับ
แปดพันนี่
นี่ครับเพิ่ง
ไปเอาหยังเครื่องของ โอ้
ด้าฮอนด้า
โอ้พี่น้องกำลังเห็นใส่เสื้อใส่กางเกงครับไอ้ในรอบที่หลายเดือนเนาะครับน้องครับพี่น้องโอ้ไม่เหลือกางเกงครับ
ได้เครื่องไม้ได้เครื่องไม้ตัวนี้
<laughs> อันนี้ไปยังชาติเดือนมากกว่านี้
หืม
เป็นยังนี่ทานพันน้ำ
หาเฮ็ดตามตะเข็บชายแดน
พี่น้องครับเดี๋ยวผมให้เบิ่งครับอาการของผมผมว่าลืมแล้วครับตาแดงครับพี่น้อง
ตาแดงนี่อยากนอน
เออดีครับผม ไอพี่
สิไปหานอนกัน
อะไร
เดี๋ยวมื้อนี้นอนมัดมือ
ตาคือแดง
อันนี้ก็ทักไว้ยัง
ฮะ
ทักไว้
จ้าครับพี่
เดี๋ยวมื้อนี้เพิ่นนอนมัดมือมื้อนี้จังได๋เดี๋ยวกลับบ้านไปนี่บ่ายโมง
โอ้ ครับ
ไปหานอน
ฮอดค่ำจึ๊บ
เดินอย่างเดียวนะครับ
เอามือเบ็ดไปเลยมือเบ็ดไปเรียน
มีแบนอยู่ในห้องบ่ครับ
ฮะ
อยู่ในห้องบ่ครับ
เรียนมาเที่ยวเปลี่ยนเปลี่ยนนะบ่ล่ะ โอเคนั่นเลย
มันเจ๊เพี้ยนเจ๊เพี้ยนเข้า
โอ้โห
เฮ้
ไอ้เนี่ยเปลี่ยนเอานะ
เอาหญ้าลงจากรถเดี๋ยวสิไปเอากล้วย ขึ้นรถก่อน
นี่บ่ครับ
แม่
หลายบ่ บ่คำเป็นหลายเสียลูกให้เนี่ย
อะไรไปคิดแจงนะ
ฮะ
ไปคิดแจง
เอ๊ะ เอามาให้กำลังคิดเขาหน่อย
ครับแล้วคลิปนี้แล้วขอตัวลาไปก่อนนะครับน้องพี่น้องครับสำหรับคลิปหน้า
โอ้วันวันที่เดือนนั้น วันที่วันที่แปด
พบกันคลิปหน้านะครับเนาะ คลิปนี้ก็ ก็เข้ามา สวัสดีครับเดี๋ยวเบิ่งอาการของคนอ่อนอีกจักมือสองมือเดี๋ยวติดตามนะครับเนาะ คลิปนี้แล้วขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม